ใครที่ต้องการอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง แต่ยังมีความลังเลสงสัยไม่ค่อยมั่นใจ ผมแนะนำให้เรียนคอร์สนี้เลยครับ เราให้คำปรึกษาตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งถึงการทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง เอาไว้ขายทาง IG Facebook ออนไลน์ หรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ แต่ละคนก็มาด้วยความฝันและความหวังเต็มเปี่ยมกันทั้งนั้น แต่ผมมีคำแนะนำเบื้องต้นว่าก่อนที่จะทำแบรนด์เสื้อผ้าเราต้องมีความพร้อมอะไรบ้าง เตรียมตัวอะไรบ้าง ตั้งแต่การสร้างแพทเทิร์นดีไซน์ออกแบบเสื้อผ้าตัดเย็บรวมถึงการตลาดบนโลกออนไลน์ เคล็ดลับการขายเสื้อผ้าบนโลกออนไลน์ยังไงให้ขายได้รายได้เป็นแสนต่อเดือน คอร์สนี้จะบอกคุณว่าจะขายยังไง ขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงคุณถึงขายดี การทำเพจยังไงให้ปัง การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำยังไงให้ขายดีมีคนเข้ามาดูในเพจคุณเยอะๆ การสร้างแบรนด์แบบไหนให้ขายได้ เราสอนตั้งแต่ความรู้เบื้องต้นพื้นฐานในการขายเสื้อผ้าออนไลน์ ว่าเขาซื้อขายกันจากแหล่งไหน เราแนะนำที่ผลิตสินค้าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น ไม่มีแหล่งหรือโรงงานที่เย็บ เรามีคอนแทคกับโรงงานทั่วประเทศ คุณแค่ออกแบบและทำแพทเทิร์นและเรียนกับเรา เราจะหาโรงงานผลิตให้คุณเอง และคุณก็ทำการตลาดโพสต์บน Facebook Line IG ทำเพจของคุณให้มีคนเข้ามาชมเยอะๆ Facebook เป็นช่องทางออนไลน์ชั้นที่ดีที่สุดในการสร้างฐานลูกค้าแบบว่าดีมากเลย เพราะว่า Facebook สามารถยิงแอดโฆษณาให้ทุกคนได้รับรู้ตรงนี้เป็นเนื้อหาที่เราสอนให้คุณด้วย ด้วยวิธีการยิงแอดโฆษณาให้คุ้มค่าที่สุดในงบประมาณที่น้อยที่สุด แต่คนเห็นมากที่สุด Facebook เป็นโซเชียลมีเดียที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องการสร้างแบรนด์ เพราะคุณสามารถทำคอนเทนต์ออกมาได้แบบหลากหลาย จะเป็นรูปภาพก็ได้เป็นวิดีโอหรือเป็นสตอรี่ก็ได้ หรือหลากหลายมาก อันนี้คือแล้วแต่คุณ สังเกตว่าทำไมคุณหรืออีกหลายๆคนจึงใช้เวลาอยู่บน Facebook เกือบทั้งวัน และ Facebook สมัยนี้จ่ายเงินตัดบัตรผ่านบัตรเครดิตบน Facebook ได้เลยครับผม